สบายดีครับ สบายดีครับเพื่อนๆ เป็นจังได๋อ่าสบายดีวันจันทร์เด้ออยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ฮะ มื้อนี้ก็แดดออกคักขนาดมื้อนี้นะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เด้อส่งตะไคร้ให้กันพร้อม แล้วจึงมาลุ้นว่า หมู่เพื่อน you know เธอและฉัน <laughs> แต่ละมื้อสิเฮ็ดหยังหนนะ สนุกดีนะครับม่วนดีเด้ เพราะว่าเขามีหมู่อยู่อันน่ะทั่วทุกมุมโลกเนาะ อ่าในกรณีเฮานี่ เว้าภาษาเดียวกัน ผมก็อยู่นครพนม ท่าแขกนครพนม ลาวไทยพี่น้องกันมาแต่ ยาวนานครับ <laughs> โอเคฮักแพงกันเด้อแล้วสิไปหา แล้วสิไปหาแล้วสิไปหาไปกดตะไคร้ไปติดตาม เนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะสิออกไปส่งเครื่อง นี่ ส่งเครื่องส่งของเนาะ อันน่ะให้ลูกค้าว่าซั่นซะ ลาวก็เปิดไว้ไว้ในทอนคือฮอดเด้คือฮอดหลานสาวคือฮอดหมู่คู่ อันใดๆก็ย่าเนาะ จะน่าก็เจอกันเนาะพวกเจ้าเนาะ เอ่อมื้อนี้ มาลุ้นกันเด้อว่าสิกิน ว่าสิกินหยังเนาะว่าว่าจะทานอะไรพะนะนะอืม เดี๋ยวนี้อยู่บางกอกอยู่เมืองไทยอยู่เมืองลาวเนาะสิบสองโมงยี่สิบแปด ตอนเที่ยงคืน บ่แม่น ว่าผิด สิบเอ็ดโมง ยี่สิบแปดนาฬิกาที่ almost เที่ยงคืนใกล้ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วเนาะ แต่ว่าอยู่นี่นี่สิบสองโมงยี่สิบแปดอ่า ตอนกลางเว้นเนาะ อืมบ่อนเขาอยู่ในกา แตกต่างกันอ่าสิบเอ็ดชั่วโมง อ่า ในใดก็ย่าเนาะอืม สิไปหาซื้อกาแฟกาแฟกันก่อน เดือน เดือนห้าวันที่อ่าสิบแล้วยัง ยังหนาวเสียพวกเจ้า อู้โหดหลาย อันน่ะ อากาศเปลี่ยนไปโลกเปลี่ยนไปเนาะอ่าได้ได อีหยังเปลี่ยนก็อย่าแต่ว่าความฮักแพงยังเหมือนเดิม โอเค บาย